ที่นี่มีเรื่องราวมากมาย ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ เราเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัส ที่นี่ไต้หวัน คุณผู้ฟังครับ พบกันในรายการที่นี่ไต้หวัน ผมแสงชัยกิตติภูมิวงศ์
ดิฉันรจรัตน์ยนต์สุวรรณค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของดอกคาร์เนชั่นนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าใกล้ถึงวันแม่แล้วเนาะ
ใช่
วันแม่ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคม ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเองค่ะ
ในไต้หวันนี่ฉลองวันแม่แบบเดียวกับวันแม่สากลนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือวันอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคมก็เป็นวันแม่ครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยในช่วงวันแม่นั้นดอกคาร์เนชั่นนั้นจะขายดีเป็นพิเศษครับ แต่ปีนี้กลับมีปัญหาผลผลิตคาร์เนชั่นลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสภาพอากาศแปรปรวนนะครับ
อ๋อ ก็เลยทำให้ดอกนั้นโตช้าใช่ไหมคะ แล้วก็คนที่ปลูกนี้ก็ต้องกังวลสิว่าขายสินค้าไม่ทันช่วงที่ขายดี เพราะว่าในไต้หวันนี่ปกติช่วงที่ขายดอกคาร์เนชั่นดีที่สุดก็คือก่อนวันแม่นั่นเองค่ะ
ครับ
ถ้าหลังจากที่เลยวันแม่ไปแล้ว โอ้โห ราคาก็ตกฮวบเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนวันแม่นี่ถ้าปีไหนผลผลิตน้อย โอ้โห ขายกันดอกหนึ่งร้อยกว่าเลยค่ะ
ใช่ราคาก็จะพุ่งสูงมากเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ราคาแพงค่ะ แต่ว่าหลังจากวันแม่ไปแล้วก็เผชิญกับแรงกดดันจากตลาดหนักหน่วงนะคะ สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกค่ะ เพราะว่า demand supply นี่มันไม่สมดุลกัน
ถูกต้องนะครับ วันแม่นี่คนต้องการเยอะ ถ้าเกิดไม่มีสินค้าราคาก็แพงมาก แต่พอผ่านช่วงวันแม่ไปแล้วนี่ ถึงแม้จะมีสินค้าน้อย <laughs> ราคาก็ฮวบอยู่ดีเนาะนะครับเพราะผู้คนก็ไม่ต้องการแล้วนะครับ
ค่ะ เพื่อแก้ปัญหานี้นะคะ นอกจากที่จะต้องรับกับสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วนะคะ ก็ยังต้องขยายตลาดใหม่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสหกรณ์เกษตรตำบลเถียนเหวยนะคะ ก็เลยนำคาร์เนชั่นไปแจกในงานแห่เจ้าแม่มาจู่ที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็คือช่วงก่อนวันแม่ก็มีการแห่เจ้าแม่มาจู่กันเยอะเลยค่ะ
อืมครับ ใช่ครับ ก็ส่งเสริมว่าให้ใช้ดอกคาร์เนชั่นเนี่ยบูชาเจ้าแม่แทนการจุดธูปนะครับ ก็ถือว่า มีความสวยงามดีแล้วก็ช่วยลดมลพิษได้ด้วยนะครับ
หลัวไข่หวินซึ่งเป็นหัวหน้านักออกแบบของบริษัทฟิโลกรีนนะคะ ก็บอกว่าคาร์เนชั่นมีอายุการบานยาวนาน กลีบดอกสดใส มีขอบสีเด่น ใช้เป็นดอกไม้ประดับได้หลากหลายโอกาส เธอหวังว่าในอนาคตนั้นไต้หวันจะพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็ดีไซน์รูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้ดอกคาร์เนชั่นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไม่ใช่แค่เทศกาลวันแม่เท่านั้นค่ะ
ครับ ก็คือถ้าประชาชนนั้นใช้ดอกคาร์เนชั่นกันอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ราคานั้นมีเสถียรภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายเฉพาะวันแม่เท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ พายุไต้ฝุ่นที่พัดเข้ามาในไต้หวันเมื่อปีที่แล้ว ก็ทำให้ผลผลิตคาร์เนชั่นนั้นลดลงฮวบฮาบเลยทีเดียวครับ ซึ่งวิกฤตครั้งนี้เริ่มจากฤดูร้อนปีที่แล้ว เฉินเยี่ยนฮว่านักวิจัยของสถานีวิจัยส่งเสริมการเกษตรไทจงก็บอกว่าไต้หวันนั้นขยายพันธุ์คาร์เนชั่นโดยการตัดกิ่งแล้วก็ปักชำจากต้นแม่ในช่วงฤดูร้อน ไม่ได้ปลูกจากเมล็ดโดยตรง ปีที่แล้วมีไต้ฝุ่นพัดเข้ามา สามลูกนะครับ คาร์เนชั่นในแปลงได้รับความเสียหายหนักทำให้จำนวนต้นกล้านั้นน้อยลงคุณภาพก็ลดลงด้วย
อูเจิ้งเซียน ซึ่งเป็นเลขาธิการสหกรณ์การเกษตรของตำบลเถียนเหวยก็บอกว่าตลาดคาร์เนชั่นในไต้หวันมีช่วงพีคอยู่ที่วันแม่เท่านั้น หลังจากนั้นราคาก็จะดิ่งลงรวดเร็ว เกษตรกรจึงมักปลูกต้นกล้าในเดือนตุลาคม เพื่อให้ดอกไม้บานเต็มที่ในช่วงปลายเดือนเมษายนในปีถัดไป แต่ปีนี้สถานการณ์ไม่ปกติก็คืออัตราการเจริญเติบโตของต้นกล้าลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ ก็เลยทำให้ราคาประมูลนะครับ ขยับจากดอกละ ห้า เหรียญไต้หวันก็เป็น แปด เหรียญไต้หวัน นอกจากนี้ปริมาณดอกไม้ที่ออกสู่ตลาดเนี่ยนะครับ ปกตินั้นก็ค่อนข้างจะล่าช้าอยู่แล้ว แต่ปีนี้เนี่ยล่าช้ามากขึ้นนะครับ ล่าช้าอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว อูเจิ้งเซียนยังเตือนด้วยว่าสภาพอากาศยังไม่อบอุ่นขึ้น อัตราดอกไม้บานนั้นไม่ทันวันแม่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
โอ้แย่มากเลยนะคะ ก็มีคำถามค่ะว่าทำไมไม่เปลี่ยนไปปลูกคาร์เนชั่นในโรงเรือนล่ะ ในเมื่อเจอสภาพอากาศแปรปรวนบ่อยๆ
อืม นั่นน่ะสิครับ ก็ถ้าปลูกในโรงเรือนก็สามารถควบคุมสภาพต่างๆได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่คำตอบก็คือว่าถ้าปลูกในโรงเรือนก็แพงเกินไปนะสิครับ
ใช่ค่ะ ต้นทุนมันแพงเกินไป ลีหมิงอิงนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มเกษตรกรที่ผลิตดอกไม้นะคะ ของตำบลเถียนเหวยบอกตรงๆว่าคาร์เนชั่นในไต้หวันส่วนใหญ่ปลูกเพื่อขายในประเทศ ความต้องการพุ่งสูงเฉพาะช่วงวันแม่ หลังจากนั้นราคาก็จะตกลงอย่างรวดเร็ว รายได้จึงผันผวนหนัก โรงเรือนมีราคาสร้างแบบว่าใช้เงินมากเลยนะคะ ก็เลยทำให้เกษตรกรนั้นไม่กล้าที่จะเสี่ยงลงทุนค่ะ ส่วนใหญ่ยังคงใช้การปลูกกลางแจ้งตามเดิม
ครับ ชิวจาหลงหัวหน้ากลุ่มเกษตรกรผลิตดอกไม้ของตำบลเถียนเหวยก็บอกว่าเกษตรกรในพื้นที่ปลูกดอกไม้โดยเน้นการปลูกเบญจมาศเป็นหลัก คาร์เนชั่นนั้นก็เป็นรองเพราะว่าต้นกล้าคาร์เนชั่นก็มีราคาสูงกว่าเบญจมาศด้วยและยังต้องใช้แรงงานมากกว่าหากปีไหนคาร์เนชั่นออกดอกช้ากว่าช่วงเทศกาลราคาขายก็จะร่วงลงมากเลยเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้เฉลี่ยแล้วปลูกเบญจมาศยังจะดีกว่าด้วยเหตุนี้ในช่วงไม่กี่ปีมานี้จำนวนเกษตรกรที่ปลูกคาร์เนชั่นนั้นก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ ยิ่งไม่มีแรงจูงใจในการสร้างโรงเรือนเลยนะครับ
นอกจากนี้ค่ะ อูเจิ้งเซียนนะคะ ก็ยังบอกด้วยว่าพฤติกรรมการบริโภคดอกไม้ของคนไต้หวันยังคงผูกติดกับเทศกาลหรือว่าพิธีกรรมเป็นหลักค่ะ อย่างเช่นดอกเบญจมาศนั้นก็นิยมใช้ไหว้บรรพบุรุษ คาร์เนชั่นเหมาะสำหรับมอบให้กับคุณแม่ในช่วงเทศกาลวันแม่นะคะ แม้ยอดจะพุ่งในช่วงเทศกาล แต่ในชีวิตประจำวันนั้นกลับไม่ค่อยมีใครซื้อดอกไม้มาตกแต่งบ้าน ก็เลยทำให้ความต้องการรวมทั้งปีของดอกไม้นะคะต่ำ เกษตรกรจึงมองว่าการลงทุนปลูกในโรงเรือนนั้นไม่คุ้ม จึงไม่มีแรงจูงใจเปลี่ยนวิธีการผลิตค่ะ
ครับ เพราะราคาขายก็ไม่ได้ดีเนาะ ถ้าต้องลงทุนในการสร้างโรงเรือนก็คงจะไม่คุ้มค่าแน่เลย อย่างไรก็ตาม มุมมองของนักจัดดอกไม้กลับมองว่าคาร์เนชั่นนั้นมีคุณค่า ก็ต้องพยายามหาทางยกระดับ โดยหลัวไคหยุน หัวหน้านักออกแบบของบริษัทดอกไม้ ฟิโลกรีน ก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอก็ชอบใช้คาร์เนชั่นในการจัดดอกไม้ในประจำวัน เพราะคาร์เนชั่นนั้นมีอายุการบานนานถึงสองสัปดาห์ สีสันหลากหลายด้วย มีทั้งแบบสีเดียว แบบกลีบมีขอบสี ซึ่งก็เป็นที่ดึงดูดสายตามาก นอกจากนี้ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์พิเศษที่ต้องการใช้สีน้ำเงินหรือสีม่วง เธอก็สามารถซื้อคาร์เนชั่นสีขาวนำมาย้อมสีได้ง่ายๆ เธอบอกว่าดอกคาร์เนชั่นนั้นใช้งานได้ดีมาก ใช้ได้หลากหลายด้วย
แต่อย่างไรก็ตาม หลัวไข่หวินก็ยอมรับว่าเธอมักจะเลือกใช้คาร์เนชั่นที่นำเข้ามาจากสหรัฐหรือว่าเวียดนามก่อน เพราะว่าคาร์เนชั่นในไต้หวันนั้นมีออกมามากเฉพาะช่วงก่อนวันแม่ นอกจากนี้โทนสีก็มักจะจำกัดอยู่ที่สีแดงสดหรือว่าสีชมพูสดนะคะ แล้วก็ยังมีตัวเลือกน้อยมาก ในอดีตนั้นเวลาเธอสั่งซื้อคาร์เนชั่นที่ผลิตในประเทศมักจะเจอปัญหามีไข่แมลงในดอกด้วย เมื่อมีการฟักตัวก็จะทำลายดอกไม้ ทำให้ลูกค้านั้นมีภาพลบเกี่ยวกับดอกคาร์เนชั่นของไต้หวัน ต่างจากดอกไม้ที่นำเข้า ซึ่งผ่านการตรวจสอบศัตรูพืชอย่างเข้มงวดก่อนขายแล้ว
ครับ ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ ในการใช้คาร์เนชั่นไต้หวันที่คุณหลัวไข่วินก็ประสบมานะครับ คุณหลัวไข่วินยกตัวอย่างว่ากุหลาบที่ปลูกในไต้หวันตอนนี้ก็มีคุณภาพดีขึ้น และมีสีสันที่หลากหลายมากขึ้น เธอจึงเลือกซื้อกุหลาบไต้หวันเป็นอันดับแรก หากคาร์เนชั่นไต้หวันนั้นสามารถยกระดับคุณภาพให้ดีขึ้น เช่นลดปัญหาศัตรูพืช แล้วก็เพิ่มตัวเลือกสีสันมากขึ้น ก็ถือว่าจะมีโอกาสขยายตลาดได้ในอนาคต
คุณผู้ฟังคะ ในเรื่องของการปลูกดอกคาร์เนชั่นในไต้หวันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีปัญหาหลายอย่างเหมือนกันนะคะการที่จะยกระดับคุณภาพนั้นก็จำเป็นต้องดูแลดอกไม้หรือว่าพัฒนาดอกไม้ให้มีหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ครับ
คุณชิวจาหลงซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มเกษตรกรของตำบลเถียนเว่ยก็บอกว่าเกษตรกรจำเป็นต้องดูแลดอกไม้เหมือนกับดูแลลูกน้อยอย่างพิถีพิถันค่ะ ยกตัวอย่างเมื่ออากาศเริ่มอุ่นขึ้น คาร์เนชั่นก็จะเสี่ยงถูกทำลายจากแมลงปากดูดอย่างเช่นเพลี้ยไฟ ดังนั้นเมื่อเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณของศัตรูพืชก็ต้องรีบป้องกันทันที และหลังเก็บเกี่ยวคาร์เนชั่นต้องรีบนำไปแช่น้ำจากนั้นส่งต่อเข้าสู่กระบวนการการแพ็คอย่างรวดเร็วเพื่อรักษาความสดยืดอายุการชมให้นานขึ้น ให้ผู้บริโภคสัมผัสได้ถึงคุณภาพแล้วก็ความตั้งใจของเกษตรกรที่ปลูกคาร์เนชั่นนะคะ
ใช่ครับ ก็คือพยายามปรับปรุงคุณภาพดีขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดผู้ซื้อติดใจก็จะซื้อในระยะยาวได้มากขึ้นนะครับ คุณชิวจาหลงก็บอกว่าปัจจุบันนั้นเกษตรกรรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งกลับบ้านมาปลูกดอกไม้กัน พวกเขาพยายามทำตลาดด้วยการสร้างแบรนด์ แม้จะเหนื่อย แม้จะลำบากมากกว่าการส่งขายผ่านตลาดประมูลดอกไม้ แต่ผลตอบแทนก็มั่นคงกว่าถ้าดอกไม้มีคุณภาพดี สามารถตั้งราคาสูงขึ้นได้ ผู้บริโภคก็เต็มใจซื้อด้วย เกษตรกรรุ่นเก่าเห็นว่าแนวทางนี้ได้ผลจริงก็เริ่มมาใส่ใจคุณภาพการปลูกคาร์เนชั่นมากขึ้น ทำให้มาตรฐานของกลุ่มผู้ผลิตก็ดีตามไปด้วย
อูเจิ้งเซี่ยนนะคะยังบอกด้วยว่านะคะ ปัจจุบันการขยายพันธุ์คาร์เนชั่นไต้หวันต้องอาศัยต้นแม่เดียวกัน ทำให้ต้นกล้าที่ได้นั้นมีโอกาสติดโรคสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลทำให้คุณภาพและปริมาณลดลง เพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวนะคะ สหกรณ์การเกษตรตำบลเถียนเว่ยจึงวางแผนร่วมมือกับสถานีวิจัยและส่งเสริมการเกษตรไถจง และศูนย์เพาะพันธุ์พืชพัฒนาต้นกล้าที่แข็งแรง ทนทานต่อสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย และหวังว่าวันหนึ่งนะคะ ดอกคาร์เนชั่นจะเติบโตแข็งแรงเหมือนกับเบญจมาศที่เป็นจุดแข็งของไต้หวันค่ะ
ครับ ซึ่งทางสถานีวิจัยเกษตรไถจงนั้นก็ได้พยายามช่วยเหลือนะครับ มีการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความสมบูรณ์ของดอกและคุณภาพในการชมดอกไม้กับการจัดทำเกณฑ์มาตรฐานการเก็บเกี่ยว เช่นจำนวนกลีบที่ควรจะเปิดหรือระดับการบานที่เหมาะสม อันนี้ก็หมายถึงว่า ดูว่ากลีบบานไปกี่กลีบแล้วควรจะเก็บนะครับก็ต้องมีการทำสถิติเอาไว้เพื่อช่วยให้เกษตรกรนั้นเก็บเกี่ยวได้ในเวลาที่มีคุณภาพดีที่สุด
ค่ะ
และทำให้อายุการชมดอกไม้นั้นยาวนานที่สุดนะครับ สำหรับผู้บริโภค
นอกจากนี้ยังมีแผนศึกษาการบริหารจัดการแปลงปลูกต้นกล้าและการเก็บรักษากิ่งชำด้วยนะคะ เพื่อให้เกษตรกรได้ต้นกล้าที่มีความแข็งแรงกว่าเดิมค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นความพยายามนะครับในการยกระดับคุณภาพ แล้วก็จะทำให้ประชาชนหรือว่าผู้บริโภคนั้นสนใจที่จะใช้ดอกคาร์เนชั่นในไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆฝ่ายในไต้หวันก็พยายามจะพัฒนาส่งเสริมกัน คุณผู้ฟังครับ การพูดคุยในรายการที่นี่ไต้หวันในครั้งนี้ แสงชัยกับรจรัตน์อำลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ